สวัสดีค่ะ พบกับน้องนัทอีกแล้ว อยากได้รถให้เปิดใจ ถูกใจคันไหนก็ทักมาได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะเหมยลี่จ้า วันนี้การสิเป็นส่งเจ็บเจ็บขาในที่หน่อย
เจ็บทั้งคู่เลยเมื่อคืนไปทำอะไรมา
ไปเล่นท่ายากเหรอ
ใช่
ทายาก บอกแล้วอย่าซ้อนน้องหลาย
เล่นท่าไหนถ้าเจ็บขา
จากหัวเข่าดานเบิร์ดพี่น้องคิดเอาแล้วกัน
หัวเข่าดัน ยิกยิกเลยใช่ไหม ยิกยิกเลย
มันเป็นสูตร
จ้ะ
ออกกำลังกายให้หัวเข่าด้าน
อย่าทำเยอะ
ลืมหาฝาห้องมันเหมือนไปจังหน่อย โอเคมากับน้องนัทอีกแล้วจ้า วันนี้เอารถสวยๆมาฝากอีกแล้ว
จ้า มากันคือเก่า จ้ะรถงามๆบอกจังสี่ก่อนสำหรับผู้ใดที่กำลังสิป้าผัว
จ้า
หรือทิมเมีย เอาคันนี้ไปไว้นี้ผัวนี้เมียเลยเลย เอาคันนี้ไปเลยน้องนัทแนะนำ
จ้า
เพราะว่ามันแรง มันเป็นเกียร์ธรรมดา มันแรงไง เออ ก็เลยแนะนำ มา เปิดเลยดีกว่า
มันแลนไวกว่าลูกปืนมาเลยนะ
แมน ไว้คุณหรือปืนแน่นอน
โอเควันนี้พบกับรถอะไรคะน้องนัท
จ้ะ โตโยต้า Vios หนึ่งจุดห้า เจ เกียร์ธรรมดา ปี สิบสามจุดสิบสี่ จ้า
จ้า สวยๆไปเลย
สวยงาม
เกียร์ธรรมดาเด้อ
จ้า
เปิดราคาขายเพียงแค่
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจ้า
จ้า แต่ว่าออกรถคันนี้ใส่เงินดาวในจักหน่อยเด้อ
จ้า
ดาวออกรถเพียงแค่
เก้าพัน บาท
เก้าพันบาทเท่านั้นจ้า
เท่านั้นจ้า
แต่ว่างวดผ่อนถึกๆไปเลย
ผ่อนถูกมาก
ปีนี้ทั้งปีเอาไปผ่อนเพียงแค่
สองพันแปดร้อย บาทจ้า
เท่านั้นจ้า
เท่านั้นเลย
ราคาปีหน้าค่อยไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
ห้าพันแปดร้อย บาทจ้า
จ้าบอพอ
พอไหม
ไม่พอ
ไม่พอ
ให้อีก
ให้อีก
เบิ้ลเบิ้ลอีกรอบ
ให้ยัง
แถมบัตรเติมน้ำมันให้อีกห้าร้อย
ชอบเบิ้ล
บาท นาน เจ็ดเดือนไปเลย
จ้า
จ้า
มาเบิ้งรถหลอบคัน
เบิ้งรถ
ไฟหนาเหลืองในจังหน่อยเดี๋ยวคันไฮเดอร์
บ่ต้องห่วง
จ้า
แต่ว่ารอบคันนี่คือไม่เอี่ยม
ไม่ดำเงาสวย
ไม่กลิบ จ้ะ เงาเหมือนดัก
แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน
สเกิร์ตรอบคันให้นะคะ
จ้าอันนี้เป็นแม็กติดรถเด้อแต่ว่าขั้นไผ่บ่มักเดี๋ยวน้องนัทกับน้องเหมยสิใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้
ไม่ติดรถมา เหลือกไล่ได้
เลือกลายไดฟรีไม่ว่าจะเป็น
ที อี สามเจ็ด อาร์ พี เอฟ วัน ซี อี ยี่สิบแปด อาร์ อี สามศูนย์
จัดให้ฟรีจ้า
จัดให้เลยจวดจวด อ้าว เบิ่งภายใน
จ้ะ
เสียงนาฬิกาปลุกอีกแล้ว อ่ะ ดูภายในนะคะ ไม่เอี่ยม แอร์เย็น เพลงเพราะ เบาะนิ่ม เอากุญแจรถมาเนี่ย <laughs> แจรถมาเนี่ย เบิ้งไม่เนี่ย จ้ะ
อย่าเบรกกันได้ว่ามันเจิดไปคุณเด้อ
<laughs> รถคันนี้นะคะ ไม่เจ็ดหมื่นโลเท่านั้นผ่านการใช้งานมาน้อยมาก
เจ็ดหมื่นโล หน่อยแห้งจ้า
เพราะว่าปีสิบแปด เด้อแต่ว่ามันก็ยังเป็นวิทยุธรรมดาอยู่จ้ะแอร์ก็เป็นระบบแอร์ธรรมดามีวิทยุให้ฟังแอร์เย็นเพลงเพราะเบาะนิ่มเขาว่าจังสันเด้อเออเกียร์ห้า
จ้า
speed จ้าแล้วก็กระจกปรับข้างเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ
กระจกมองข้างกระจกข้างปลั๊กไฟฟ้าเบิดพี่น้อง
เบิง
น็อตซอกประตูเดิมแท้นะคะไม่มีรอยถอดรอยขยับเด้อทั้งบนทั้งล่างสติกเกอร์เดิมค่ะ
ค่ะสติกเกอร์เดิม
มาดูเม็ด
แหกแหก
เม็ดอาร์คเดิมแท้จากโรบอทโรงงานสวยๆ
จุดเสียวต้องเคลียร์เม็ดเท่านั้น
จ้ะเบิงพี่เหมยจริงใจแค่ใดอะแหกแห้งบัด
ต้องเบิ้งเม็ด บ่ว่า บ่ว่าอยู่ไสกะต้องเบิ้งเม็ด
แมน
เม็ดอาร์คเม็ดอาร์ค เอาเบิ้งฟังนี่ เอาใส่เส้นเล็บไทยไทยวิดีโอให้กันสิแบบว่าเงงงงงไปจักหน่อย
จ้ะ ก็ สิงอแงหน่อยๆแมน
สิไปว่าถึงกันจักหน่อย เดิมแท้เด้อจากโรบอทโรงงานจ้ารับประกันให้เลยว่า
เอาเริ่มเปิดดัก
ไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตีลังกาตัดต่อเลขคาซีตัดต่อเลขตัวทางแจ้งเป็นสีเปลี่ยนเครื่องเล่มชำรุดไม่มีจ้ารับประกันให้เลย
รับประกันให้เลยตรงนี้
จ้า
เบิ้งข้างหลังเบิ้งดากเบิ้งดาก
เอาเบิ่งดัก
ดากพี่เหมยหรือดากน้องนัทหรือว่าดากรถ
ข้างนี้สวยสวยสวยดี
<laughs>
อันนี้พรมพรมมีให้เด้อพรมเอ
จ้า
พรมอันนี้ละกะไม่อาร์ตให้บล็อกแม่แรงคู่มือยางอะไหล่ใส่ให้ครบ
อยู่ครบทุกอย่างเลย
ครบตัวอย่างรถบ่เคยติดแก๊สมาเด้อพี่น้อง
จ้า
สวยสวย
แต่คันบ่มีเฮาก็มีให้
ดากเดิมซิงซิง
จ้า
จวด
ซิงซิง
สวยสวย
ซิงซิงชิงโป๊ชิงโป๊อะดูเม็ดอาร์ตฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวสิว่าเบิงฟังผุแล้วคือมาให้เบิงฟังผีอีกเม็ดองเม็ดอาร์ตอยู่ครบทุกอย่างนะคะ กูรูรู้ดีมีเยอะ <laughs> กูรูมีหลาย
อ่ะเบิ้งฟังนี่ เม็ดอาร์สวยเดิมเด้อ น็อตซอกประตู เดิมแท้นะคะไม่มีรอยถอดรอยขยับทั้งบนทั้งล่างแผ่นเพจโตโยต้าคมชัดเจน สวยเลยพี่น้องขั้นนี้ไม่มีห้อยถอดห้อยขยับเลย
เปิดไม่ได้วะ
สวย
เปิดไม่ได้
ไหนวะ
เปิดได้ไหม อ่ะ เกือบตาย โอ้ยรอชีวิตแล้วเรา อ่ะดูห้องเครื่องนะคะ ขาวจั๊วะใสสะอาดเงาวับ
แผงกันความร้อนจากโรงงานมันบอกสาใจ
มีให้ จ้ะบ่พอบ่พอ
ติดเองเลย
แมน
เป็นแบบว่ากันความร้อนหลังค่ะ
ติดแบบประชดศูนย์โตโยต้าไปเลย
จวดพี่น้อง
จ้ะ เบิ่งเลย
เอาคันมาสีห่อนกะให้มันห่อน กันความห่อนสุดๆ
น็อต จ้ะน็อตเนิร์ดอยู่ครบ
แต่ว่าของเครื่องเดิมเบิร์ดเดอร์ล่องกองล่องแก้มเดิมหมดนะคะคานหน้า
หลองแก้มอยู่คือเก่า จ้ะ
เดิมบ่เคยส้นนัก
พี่ความมา
ส้นหมาส้นแมวส้นหยังบ่เคยส้นเด้อ
จ้ะ เออเครื่องซีสูบ
สติกเกอร์มอกจากโรงงานแท้
จ้ะ เม็ดอาร์ตอยู่เดิมทุกอย่างนะคะ
สวย ฝากระโปรงเดิมเด้อแต่ว่าแค่ติดแผงกันความร้อนมาใหม่ มา Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เจ เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบสามจุดสิบสี่ ราคาขายเพียงแค่
สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทจ้า
จ้า ออกรถวันนี้ใช้เงินดาวน์สักหน่อยเด้อ ใช้เงินดาวน์ออกรถเพียงแค่
จ้า เก้าพันบาท
เก้าพัน บาทเท่านั้นรับรถเลยนะคะ
รับรถเลย
แล้วก็ปีนี้ทั้งปีเอาไปผ่อนเพียงแค่
สองพันแปดร้อย บาทจ้า
จ้าหลังจากนั้นค่อยไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นจ้า
จ้า
ตากล้องเป็นยัง
หัวอย่าง
เป็นยัง
หัวอยู่อยู่
ทำอะไรผิดวะ
แล้วก็ผู้ใดที่จองรถภายในมือนี้นะคะ
จ้า
แล้วก็รับสิทธิพิเศษ
จ้า
จาก เอส ซี ซี Motor ไปเลย
มอเตอร์
ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดให้
จ้า ฟรี ค่าโอนให้ ฟรี
อย่างงี้
เอาไม่เอาไม่
เออเอาอะไรน้องภาษาทองมาก
มันอดคำไม่ได้ไง ค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรีจ้า
ภาษีพรบให้
ฟรี
ส่งรถถึงบ้าน
ฟรี
เติมน้ำมันเต็มถัง
ฟรี
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ฟรี
ถ่ายกองเครื่อง
ฟรี ใส่ของเหลวฟรี ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้ฟรี สเกิร์ตรอบคันให้ฟรีจ้า แล้วก็แม็กใหม่ย่างใหม่ใครอยากได้ใส่ให้ฟรี แล้วก็ทำสัญญาถึงบ้านให้ฟรี
จ้ะ
แล้วก็ส่งรถหอดหน้าบ้านให้ฟรีบ่ว่าสิอยู่ภาคใดเหนืออีสานกลางใต้ไปเปิดแต่ว่าคันเจ้าอยู่ไทยอ่าอยู่พม่าอยู่ลาวข่อยสิบ่ไปส่งให้เด้อ
จ้ะ
เจ้าต้องมาเอาเมียอยู่ไทยแล้วก็ข่อยสิไปส่งให้จ้า
เออเดี๋ยวจะให้อันนี้คือการส่งเสริมที่ดี
จ้า แล้วก็มีรับประกันจากทางร้านหนึ่งปีเต็ม แล้วก็ ดับเบิลยู
จ้า
Smart อีก
หนึ่งปีเต็ม
จ้า พร้อมบัตรเติมน้ำมันให้เลย
แถม ห้าร้อยบาทนานเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
ซับค่างวดให้อีก สามพัน บาทนานเจ็ดเดือนไปเลย
เจ็ดเดือน จ้า
จ้า เวลาบอกยามใดเนี่ยมันอดคำบ่ได้อีหลีเวลาคุยกับพี่เหมย
ปะ
มันเหมือนมีอะไรมาสิงสถิต
เป็นอีหยังนี่ ที่หลังน่ะโจดโจดมา แล้วก็เว้า
ไม่ เราอะจำได้แต่พอมันหัวร้อนแล้วเส้นมันตื้นอะไม่รู้มันรู้ไม่รู้ทำไมไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีสมาธิ
เออมันไม่มีสมาธิ
เออ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
เขิน
เป็นคนคนคนมือกล้องหล่อหรือเปล่า
เขินตากล้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะคะหนูเขินตากล้องค่ะจ้ะอ่ะ
ขออภัย เอฟ ซี มันเลยจะเป็นส่งเจ็บขาเนี่ยจังหน่อย
เจ็บๆแน่เนาะ
ฝากเอฟ
มา
ซี
จ้าฝาก
ที่รับชมอยู่ทางบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube ก็ฝากกด
ไลค์กดแชร์ถ้ากดแชร์ไปแล้วแนะนำให้เพื่อนมาซื้อกับเราได้รับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย สามพัน บาท แล้วก็ เอฟซี
จ้า
ท่านไหนนะคะที่อยากจะซื้อจะจองนะคะทาง Facebook ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านบนส่วน YouTube ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างนะคะสามารถเลือกจองได้เลยถูกใจคนไหนก็จองกับคนนั้นแล้วก็
จ้า
เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ
เอาไหม
เข้ามาร่วมเข้ามาร่วมสนุกกับเราบ่อยๆนะคะลุ้นจับแจกเสื้อทีไปเลยหนึ่งตัวจ้า
จ้า โอเค
โอ้ย ใจสิขาด
Toyota Vios สีดำสวยๆจ้า
จ้า
ดาวเก่าพันเดอร์
เอาไปเลย
แถมกันความร้อนแบบว่าจวด
ของแถมจวดๆเลย